ยังอยู่สภาพเดิมครับ เจ้า 140 โอ้ย เลอะเทอะหมดเลย เดี๋ยวล้างทีเดียวครับ อันนี้เราเอาแกนไปชุบนะครับ อยู่โคราช อุปกรณ์เขาก็ถอดไว้ข้างในครับ ในเก๋ง เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าการเปลี่ยนแกนแต่ละครั้งเนี่ย ไฮดรอลิกมันจะขาดไปเท่าไหร่ ขาดไปเยอะไหม ปกติของเรามันจะเหลือครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไขกัน อันนี้ก็ท่าหมอบเลย ต้องซื้อไฮดรอลิกมาเติมอีกไหม ถือว่าไม่ขาดเยอะนะ เหลือเกือบเท่าเดิมครับ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้ ถือว่าช่างเซฟให้เราอยู่ หรือว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวพามาดูอุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยน นี่เราเก็บไว้ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นวันอังคาร หรือวันพุธนี่แหละ นี่ โอ้ แกนอะไรวะเนี่ย นี่เราจะเปลี่ยนตัวนี้ออก หรือว่าตัวนี้วะ เขาเรียกว่าปลอกกันแกนอะไรไม่รู้ เนี่ย ตรงเนี้ย ปลอกนี่แหละ เอาออก นี่ซีลเก่า ของใหม่ครับ เราจะใช้ของอาริยะครับ แต่ลูกสูบก็ อันนี้น่าจะของลูกสูบด้วยเนี่ย นี่ ลูกสูบตัวนี้ ซีลอยู่ฝั่งโน้นครับ เราเก็บไว้แล้ว ซีลเก่าไว้เปลี่ยน งบประมาณ เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกที งบประมาณเราทำเอาแกนไปชุบนะ แกนไปชุบนี่งบเขาแจ้งมาแล้วครับ 3,500 ยังไม่รวมแวต ข้างเดียว มันเป็นร่อง อันนี้เปลี่ยนพร้อมกับตัวนี้แหละ แต่ตัวนี้เปลี่ยนได้วันเดียว รั่ว อันนี้ไม่มีรอย อยู่ได้นานครับ ยังไม่ต้องล้าง เดี๋ยวเราไปลุยงานต่อ โอ้หวยจะออกตัวนี้หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ เขาน่าจะให้ไปเอาครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันครับว่าการเปลี่ยนเป็นยังไง จะอยู่ไหม ที่เราเอาไปชุบ